ตะลึงคนไทย 12.2 ล้านคนมีเงินติดบัญชีไม่เกิน 500 บาท กระแสข่าวที่มาแรงตอนนี้คือการประกาศปรับลดวงเงินคุ้มครองเงินฝากจาก 5 ล้านบาทเป็น 1 ล้านบาท ที่มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2564 หลายคนตกใจกับข่าวนี้ ซึ่งถ้าดูจากภาพรวมของบัญชีเงินฝากในประเทศไทยที่มีอยู่กว่า 109.31 ล้านบัญชี คนที่จะได้รับผลกระทบในครั้งนี้อยู่ประมาณ 1.8 ล้านบัญชี หรือคิดเป็น 1.5% ของยอดบัญชีเงินฝากนั่นหมายความว่าอีกประมาณ 98.03% จะไม่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ แต่เมื่อเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ได้มาลองวิเคราะห์เจาะลึกลงไปในเรื่องนี้ กลับเจอตัวเลขที่น่าตกใจยิ่งกว่า พบว่าคนไทยกว่า 12.2 ล้านคนกลับมีเงินติดบัญชีไม่เกิน 500 บาทเท่านั้น เงินฝากประมาณ 95.25 ล้านบัญชี มีเงินไม่เกิน 50,000 บาทจากยอดบัญชีรวมประมาณ 109.31 ล้านบัญชี พบว่า 95.25 ล้านบัญชี คือคนส่วนใหญ่ของประเทศที่มีเงินในบัญชีไม่เกิน 50,000 บาท สอดคล้องกับงานวิจัยสถาบันป่วยอึ่งภากร ที่ยืนยันคนไทยกว่าครึ่ง 56.04% มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ แต่มีเงินในบัญชีน้อย โดยครึ่งหนึ่งของผู้ฝากมีเงินในบัญชีไม่ถึง 3,142 บาท ส่วน 32.8% หรือ 12.2 ล้านคนมีเงินในบัญชีไม่เกิน 500 บาทอีกด้วย และหากวิเคราะห์ลงไปมากขึ้น พบว่าผู้ชายมียอดเงินฝากต่ำกว่าผู้หญิงกว่า 2 เท่าในเกือบทุกช่วงอายุ โดยค่ากลางเงินฝากต่อรายในเพศหญิงอยู่ที่ 4,407 บาท เพศชายอยู่ที่ 2,524 บาท สะท้อนถึงความมีวินัยทางการเงิน หรือทักษะการบริหารจัดการเงินของผู้หญิงที่มีมากกว่าผู้ชายตั้งแต่ยังเล็กสอดคล้องกับงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการดูแลการเงินของครัวเรือน จึงอาจทำให้ผู้หญิงมีเงินในบัญชีมากกว่าผู้ชาย ช่วงอายุ 15-18 ปี ส่วนใหญ่มีเงินเก็บในบัญชีไม่ถึง 2,000 บาท มองที่ช่วงอายุของการฝากเงินพบว่าคนวัยทำงานอายุ 21-35 ปีกว่า 80% มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ ขณะที่ 10-30% เป็นกลุ่มวัยเด็กอายุ 15-18 ปี และครึ่งหนึ่งของกลุ่มวัยเด็กนี้มีเงินในบัญชีไม่ถึง 2,000 บาท ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าการมีบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์ในจำนวนที่น้อยอาจเป็นผลมาจากการที่เด็กส่วนใหญ่มักเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสินมากกว่า นอกจากนี้ยังพบว่าจำนวนเงินในบัญชีมีความสัมพันธ์กับอายุที่เพิ่มขึ้น กล่าวคือคนที่มีอายุมากจะมีเงินในบัญชีมากกว่าคนที่อายุน้อย โดยคนวัยหลังเกษียณมีค่าการเงินฝากในบัญชีต่อคน 7,445 บาท เทียบกับกลุ่มคนที่มีอายุน้อย 15-25 ปีที่มีประมาณ 947 บาท เงินฝากลดลงกว่า 1 แสนล้านในช่วงสถานการณ์โควิด การที่ตัวเลขของคนส่วนใหญ่มีเงินติดบัญชีไม่ถึง 50,000 บาท แถมกว่า 12.2 ล้านคน มีเงินติดบัญชีไม่ถึง 500 บาท ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้ยอดเงินฝากในหลายบัญชีไม่เพิ่มขึ้น แถมข้อมูลที่น่าตกใจไม่แพ้กันคือ ในช่วงเวลาเพียง 1 เดือน พฤษภาคมถึงมิถุนายน 2564 พบว่ายอดเงินฝากของทุกธนาคารลดลงรวมกันกว่า 1.09 แสนล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับลดครั้งแรกในรอบ 5 เดือน อันเป็นผลมาจากการที่ประชาชนทยอยเบิกใช้ เพื่อนำมาหมุนเวียนในการดำเนินชีวิตช่วงโควิด -19 ระลอกที่ 3 สอดคล้องกับสินเชื่อธนาคารที่ได้ปรับเพิ่มขึ้นกว่า 78,400 ล้านบาท ก็ยังเป็นผลจากการที่ประชาชนได้ทยอยกู้สินเชื่อเพิ่มมากขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงสถานะทางการเงินที่รายได้ลดลงอย่างชัดเจนและหากมองย้อนกลับไปก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปลายปี 2562 พบว่าคนไทยมีเงินฝากทุกประเภทเป็นมูลค่ารวมกัน 13.27 ล้านล้านบาท จำนวนบัญชี 101.64 ล้านบัญชี และเงินฝากไม่เกิน 50,000 บาทต่อบัญชี พบว่ามีจำนวน 88.47 ล้านบัญชี เป็นมูลค่าเงินฝาก 416,876 ล้านบาท มีเงินฝากเฉลี่ยต่อบัญชี 4,712 บาท ซึ่งไม่ได้แตกต่างมากนักกับปัจจุบันที่มีเงินฝากเฉลี่ยต่อบัญชีอยู่ที่ 4,622 บาท
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ